สวัสดีครับผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมร้อยเอกวิชัยเมืองนก ขออนุญาตนำคลิปนี้ครับ เป็นความคลายกังวลของบ่าวสาวรวมทั้งผู้ร่วมพิธี ที่จะมีงานแต่งงานในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งถูกประกาศว่าเป็นการไม่ให้ในการจัดพิธีการงานรื่นเริงแต่ประการใดแต่ล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็อนุญาตให้จัดงานแต่งงานได้ และก็ขอให้อยู่ในความเหมาะสม กระผมในฐานะของผู้เชี่ยวชาญงานแต่งงานในภาคเช้า จะขออนุญาตแนะนำพิธีกรหรือว่านายพิธี หรือว่าที่เราเรียกว่าเจ้าพิธีนั้น จะดำเนินการพิธีการอย่างไรให้เป็นไปตามความเหมาะสมในช่วงเวลานี้ครับ พิธีการงานแต่งงานนั้นตามประเพณีนิยมจะมีแปดพิธีการด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นประเพณีเชื้อสายไทยหรือว่าจีน หนึ่ง เจริญพุทธมนต์ สอง แห่ขันหมาก สาม สู่ขออย่างเป็นทางการ สี่ โปเรียงสินสอด ห้า มั่น หก ไหว้ผู้ใหญ่ เจ็ด หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพร และ แปด ส่งตัวเข้าหอ ในพิธีหรือว่าพิธีกรก็ควรที่จะนำสิ่งที่เป็นคำพูดที่เหมาะสมนำเอามาพูด เช่น พิธีการแรกเจริญพุทธมนต์ ก็อาจจะอธิบายว่าพระคุณเจ้าอีกสักครู่เดินทางมาถึงแล้วจะเริ่มพิธีการด้วยให้บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปล่งวาจาสมาทานเบญจศีลรับศีลพร้อมกัน และตักบาตรในช่วงของพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ถึงบทถวายพรพระ เป็นที่มาของการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างกุศลร่วมกัน สาระสำคัญในการประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นั่นก็คืออวยพรให้บ่าวสาวมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บ่าวสาวจะได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันเพราะว่าพระคุณเจ้าจะอัญเชิญบทพระปริตรซึ่งแปลว่าเครื่องป้องกันพยานอันตรายต่างๆมาอวยพรและบางบทนั้นก็สอนด้วยเช่นบทมงคลสูตรอวยพรให้บ่าวสาวมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ยสอนให้บ่าวสาวไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาเป็นต้นเอาละครับพิธีการงานแต่งงานในช่วงพิธีเจริญพุทธมนต์นั้นก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หลายคนกังวลในช่วงของการแห่ขันหมากการแห่ขันหมากนั้นก็ขอแนะนำว่าไม่ต้องมีการโห่ร้องแต่ประการใดแต่ขอให้บอกสาระสำคัญว่าทำไมต้องมีการแห่ขันหมาก การแห่ขันหมากหรือว่าการนำขบวนขันหมากมาเนี่ยเป็นการแสดงออกซึ่งความเป็นสุภาพบุรุษของลูกผู้ชาย สิ่งของอันเป็นมงคลมากมายไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยพานขันหมากเอกขันหมากโทผลไม้มงคลล้วนจะมีความหมายความสำคัญต่อบ่าวสาวทั้งสิ้นเลยเป็นต้นว่าต้นกล้วยต้นอ้อยทำไมต้องใช้เป็นพืชที่เป็นมงคลอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีชีวิตที่ตรงเพราะว่าลักษณะของต้นกล้วยต้นอ้อยนั้นตรงและสอนให้สอนให้บ่าวสาวนั้นจิตใจที่ซื่อตรงต่อกัน หรือแม้แต่พานขันหมาก ทำไมต้องมีพานขันหมาก ในนั้นมีหมาก นอกเหนือจากมีหมากแล้วมีใบเงินใบทองใบนาคมีภูเรียง ข้าวตอกดอกไม้ถั่วเขียวงาดำเป็นธัญพืชที่เป็นมงคลสำหรับบ่าวสาว ก็จะเดินผ่านขบวนมาโดยที่ไม่ต้องโห่ร้องแต่ประการใด บอกสาระสำคัญให้เขารู้ แล้วก็ บอกว่าการกั้นประตูนั้นก็มีความหมาย ไม่ได้ว่าให้สนุกสนานซะอย่างเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วการกั้นประตูนั้นเป็นการตรวจสอบถึงความตั้งใจเจ้าบ่าวว่ามีความตั้งใจขนาดไหน ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาให้ได้ รักและเลือกลูกสาวเขาแล้วเนี่ย ต้องเข้าตามตอกออกทางประตู และที่สำคัญนะเป็นการให้เจ้าบ่าวนั้นรู้จักให้เป็นวันแรกในการที่จะต่อแต่นี้ไปจะเป็นผู้นำครอบครัวครับ ให้ซองผู้ที่กั้นประตูของฝ่ายเจ้าสาว ผ่านมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาสู่ขอ การสู่ขอนั้นเป็นเป็นเครื่องยืนยันและเป็นภาพแห่งความงดงามที่บ่าวสาวนั้นจดจำเอาไว้ ครั้นที่จะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆในการครองเรือน ก็จะไม่ได้เลิกกันได้โดยง่าย เพราะอะไรเห็นภาพนี้แล้วสักขีพยานก็เยอะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาเป็นสักขีพยานให้ เฒ่าแก่ก็กล่าวคำสู่ขอกล่าวรับการสู่ขอ บ่าวสาวก็มีความมั่นใจ แล้วก็มีภาพที่ประทับใจ หลังจากนั้นไปรับตัวเจ้าสาวมาประกอบพิธีปูเรียงสินสอดโปรยข้าวตอกดอกไม้ประสาทพร การปูเรียงสินสอดโปรยข้าวตอกดอกไม้ประสาทพรนั้นไม่ได้เป็นความรื่นเริงแต่ประการใด แต่นำสาระสำคัญที่ว่าบรรพชนไทยของเรานั้นคิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ดีแล้ว เช่น นำใบเงินใบทองใบนางมาเรียง อวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นำภูเรียงมาเรียง อธิบายให้บ่าวสาวและผู้ร่วมพิธีฟังว่า ความรักนั้นอัศจรรย์ทำคนสองคนให้เป็นคนคนเดียวกันแล้วเนี่ยยังทำสองครอบครัวให้เป็นครอบครัวเดียวกันด้วย ต่อแต่นี้ไปเรียงญาติเรียงพี่น้องกันนั่นเองครับ หรือแม้แต่สาระสำคัญของหมาก หมากนั้นสมัยโบราณ เวลามีมีดบาดมีแผล เขาไม่มีเบตาดีนไม่มียาแดงสมานแผล เขาใช้หมากนี่ครับสมานแผล แต่งานมงคลสมรสนั้นใช้หมากนั้นสมานใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการอธิบายอย่างนี้เนี่ยไม่นำมาซึ่งความรื่นเริงแต่ประการใด ประการที่สอง หลังจากนั้นก็คือการนำสิ่งที่เป็นมงคลมาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ดอกกุหลาบรักกันอย่างอมตะ หรือว่าดอกบานไม่รู้โรย รักกันไม่เสื่อมคลาย ข้าวตอกขอให้บ่าวสาวนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองแตกออกเฉกเช่นเดียวกับข้าวตอก หรือแม้แต่ธัญพืชที่เป็นมงคลที่บรรพชนไทยของเราคิดเอาไว้ดีแล้ว นั่นก็คือถั่วเขียว เป็นพืชที่เขาอยู่ชุ่มชื้นหน่อยเจริญเติบโตได้โดยง่ายอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองได้โดยง่ายนั่นเองครับ แม้แต่งาดำ งาดำนั้นสมัยโบราณไม่มีงานวิจัยก็จริง แต่ว่าเวลารับประทานแล้วเขารู้ว่าการโรคขี้หลงขี้ลืม ส่วนใหญ่ก็ให้เจ้าบ่าวรับประทานครับ จะได้ไม่ลืมว่ามีภรรยาแล้ว ก็ไม่นำมาซึ่งความรื่นเริงแต่ประการใด ให้บ่าวสาวได้รู้ว่าต่อแต่นี้ไประลึกถึงงาดำฮะ ให้ รักกันตลอดเวลาและก็ไม่ลืมกัน หลังจากนั้นจะประกอบพิธีมั่น คำว่ามั่นนั้นมาจากคำว่ามั่นหมายและมั่นใจว่าจะดูแลซึ่งกันและกันด้วยกิริยาอาการของการสวมแหวน กระผมขอแนะนำในช่วงมั่นอย่างนี้ครับ หลายคนหลายพิธีกรก็จะสร้างบรรยากาศให้ครื้นเครงในช่วงพิธีมั่น แต่อยากจะให้เปลี่ยนในช่วงเวลานี้ สามารถที่ทำให้อบอุ่นและก็มีความสุขได้ การมั่นนั้นก็คือการสวมแหวนให้แก่กันและกัน ประกาศให้สักขีพยานว่า ต่อจากนี้ไปมั่นหมายและมั่นใจว่าจะดูแลซึ่งกันและกัน การประกอบพิธีการอย่างนี้ผมแนะนำว่าไปรับแหวนจากมือคุณพ่อคุณแม่ เจ้าบ่าวก็รับแหวนที่จะให้เจ้าสาวนั้นจากมือคุณพ่อคุณแม่โดยกราบก่อน กราบคุณพ่อคุณแม่ก่อน เหมือนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ เจอสมเด็จย่าก็สองกอ หนึ่งกราบแล้วก็กอด เสร็จแล้วก็รับแหวนมาสวมให้เจ้าสาว เช่นเดียวกันนะ เจ้าสาวก็ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ และก็รับแหวนมาสวมให้เจ้าบ่าว นี่คือการมั่นก็สมบูรณ์และก็อบอุ่นด้วย หลังจากนั้นก็จะประกอบพิธีการไหว้ผู้ใหญ่ การไหว้ผู้ใหญ่นั้นสมัยโบราณก็จะตะเวนไปไหว้ผู้ใหญ่ในสถานที่ต่างๆ บอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าเราได้แต่งงานกันแล้ว สาระสำคัญจริงๆก็ไม่ได้สนุกสนานแต่ประการใด แต่นำมาซึ่งความเป็นประโยชน์ต่อบ่าวสาว บ่าวสาวจะได้รับคำพรอันดีและคำสอนอันเป็นมงคล ผู้ใหญ่เหล่านั้นมีประสบการณ์ในการครองรักครองเรือน แต่ว่าวันนี้บ่าวสาวไม่มีประสบการณ์ในการครองรักครองเรือน ก็จะได้จาก คำแนะนำจากผู้ใหญ่เหล่านั้นแหละครับว่าอะไรที่ไม่ดีก็ห้ามปรามเอาไว้ อะไรที่ดีก็แนะนำให้เอาไปทำ นี่คือสาระสำคัญในการไหว้ผู้ใหญ่ หลังจากนั้นพิธีการต่อมาหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพร แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้นำมาซึ่งความ รื่นเริงครื้นเครงแต่ประการใด ก็จะสอนให้บ่าวสาวว่าทำไมต้องคล้องมาลัยมงคล สวมมงคลแฝด มงคลแฝดนั้นมีเส้นหลักๆ สามสิบแปด เส้น อวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองแล้ว ที่สำคัญสอนให้บ่าวสาวนั้นศึกษาหลักมงคล สามสิบแปด ประการ นอกเหนือจากสัญลักษณ์แห่งความโยงใยของกันและกันแล้วนะฮะ มงคลแฝดที่สวม แต่ว่าเส้นหลักนั้นมี สามสิบแปด เส้น พรรณนาถึงมงคล สามสิบแปด ประการ มีการไม่คบคนพาล คบบัณฑิต บำรุงเลี้ยงมารดาบิดาเป็นต้น นี่คือเราสามารถที่จะอธิบายให้กับบ่าวสาวผู้ร่วมพิธี รู้สึกว่าเป็นความขลังความศักดิ์สิทธิ์ได้ ไม่รื่นเริงแต่ประการใด หลังจากนั้นจะประกอบพิธีส่งตัวเข้าหอ การส่งตัวเข้าหอนั้นสิ่งของที่เป็นมงคลมากมายที่ใช้ในการประกอบพิธีนำมาสอนล้วนๆ ไม่ได้สนุกสนานหรือว่าไม่ได้รื่นเริง แต่ว่าสอนเช่นสิ่งของเป็นมงคลไม้เท้าแมวคราวครกบดยาไก่มงคล นำมาประกอบพิธีในช่วงส่งตัว ไม้เท้าก็อวยพรให้บ่าวสาวนั้นรักจนแก่เฒ่า มีความมั่นคงในความรัก แล้วก็อยู่จนแก่เฒ่านั่นเอง ครกบดยา ถึงแม้บ่าวสาวไม่ได้เป็นหมอแต่วินาทีนี้ต่อไปบ่าวสาวจะต้องทำตัวให้เหมือนหมอดูแลร่างกายและจิตใจของกันและกันตื่นเช้ามาก็ถามสารทุกข์สุขดิบและดูแลรักษากันนั่นเองไก่มงคลนะธรรมชาติของไก่เขาออกทำมาหากินแต่เช้าก็อวยพรหรือสอนให้บ่าวสาวนั้นช่วยกันทำมาหากินนั่นเองครับหรือแม้แต่แมวฮะเขาใช้แมวในการประกอบพิธีก็สอนให้บ่าวสาวว่า โดยเฉพาะเจ้าบ่าวแมวนั้นธรรมชาติออกไปเที่ยวไหนก็ตามเวลาดึกดื่นค่ำคืนก่อนที่จะสว่างเขาจะกลับมานอนบ้านเพราะฉะนั้นแมวเนี่ยเป็นห่วงบ้านมากต่อจากนี้ไปเจ้าบ่าวนั้นนอนบ้านทุกคืนนี่คือสาระสำคัญในพิธีการงานมงคลสมรสหรือว่างานแต่งงานในช่วงเช้าที่ พิธีกรในพิธีหรือว่าเจ้าพิธีนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องพูดให้เกิดความ สนุกสนานครื้นเคง เล่นจนเกินความจำเป็นแต่ประการใดแท้ที่จริงแล้วบรรพชนไทยของเรากำหนดงานมงคลสมรสหรือว่างานแต่งงานในภาคเช้าแปดพิธีการนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและที่สำคัญเพื่อการสอนและอวยพรบ่าวสาวเป็นสำคัญนั่นเองเจริญพุทธมนต์แห่ขันหมากสู่ขออย่างเป็นทางการมาปูเรียนสินสอดโปรยข้าวตอกดอกไม้ประสาทพรมั่นไหว้ผู้ใหญ่หลั่งน้ำพุทธมนต์และแปดส่งตัวเข้าหอแปดพิธีการนั้นครับกับผมขออนุญาตแนะนำในช่วงเวลานี้ครับหนึ่งเดือนนี้นายพิธีเจ้าพิธีหรือว่าพิธีกรนั้นควรที่จะรันงานและก็อธิบายให้ผู้ร่วมพิธีนั้นได้ทราบอีกทั้งให้เกิดความเหมาะสมได้ดังนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ